เอาสักล้านวิวนะ
ล้านวิว 500 ล้านสั่งไหม
สวัสดีครับ มาดูรถ 129 cc ครับรถหลักหมื่นอะไรหลักแสนกันครับของ ทีมงานทูทีท่าทองนะครับ ครับผมไปดูเจ้าของรถกันครับ
ดีครับ
ครับผมชื่อพี่ดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อนนะครับหมายเลข81งามไส้ครับ
รถน้ำมันบันเทิง
น้ำมันบันเทิง เดี๋ยวดูรถโดยรวมครับเดี๋ยวผมเจาะอะไร ลึกๆให้นะครับ โอเคครับ อะไรโดยรวม ครับผมมาเจาะ พี่ดำ
ครับ
เดี๋ยวเรา มาดูอะไรกันครับ เดี๋ยวมาดู นี่แม็กเป็นของอะไรครับผม
ของ RS ครับ
แม็ก RS นี้
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับคู่หนึ่ง
ตกล้อ ตกล้อประมาณ10,000 กว่า รวมกันแล้วก็ เบ็ดเสร็จแล้วก็30,000 กว่าได้
30,000 กว่านะครับ นี่คือล้อ RS นะครับ RS ก้านตรง นะครับผม ยางหน้าก็เบอร์
หน้า
90/80 ครับ
ครับ IRC
IRC โช้คก็เป็นของ
RS ครับ
โช้ค RS นะครับ
ครับ
คู่นี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
10,000 กว่าครับ
โช้คก็อยู่ประมาณ10,000 กว่า
10,000 กว่า
ครับ เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมไปคิดเอาเองนะครับ
เสร็จแล้ว
แผงคอบน
RS ครับ
แผงคอเป็นของ RS นะครับ บางโคนหน้าก็เป็นของ RS ชุดหน้านี้ RS ทั้งชุดใช่ไหมครับ
ทั้งชุดครับ
ครับ
ยกชุดมาเลย
ยกชุดมาเลย กันสะบัด
ของ YSS ครับ
กันสะบัดก็เป็นของ YSS ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวท็อปประมาณ 7,000 กว่าครับ
ครับกันสะบัดตัวนี้ตัวเดียว 7,000 กว่านะครับผม หม้อน้ำที่เห็นชัดๆก็คือหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ
NMF เล็กหมดแล้วแต่ว่า
ครับหม้อน้ำผ่านศึกมาเยอะครับ
ผ่านศึกมาเยอะ
ครับผม โครงนี้ก็คือทำสี
โอ้
power coat นะครับ
ครับ
ไปดูชุดบนครับผม ชุดบนตัวนี้ใช้ทำอะไรครับ
ตัวนี้เป็นมันเราเรียกว่าไอตัวรีโมทปรับเบรกครับรีโมทปรับเบรก
มาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับ เอาปรับตรงนี้ได้เลย
ครับผม
นี่นะ
ครับ เรือนไม้ก็เป็นของ
RS ครับ
RS เหมือนกันฮะ แผงคอ RS แฮนด์ก็เป็นของ RS หมดเลยชุดนี้ชุดหน้านี้จบ
แอนนี่ของไอ RW ครับของ NSR
อ๋อ ชุดหน้านี้น่าจะประมาณสัก มี 30,000 ขึ้นนะครับ
ขึ้นครับ ครับ
แต่ดูฝั่งนี้ไล่ฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ ไอตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้ทำอะไรครับผม
ไอ้ทัวไอ้จับเวลาครับ
ตัวจับเวลาต่อรอบนะครับ
จับเวลา ต่อรอบครับ
คาบูก็เป็นคาบู
ของ KX
KX นะครับคาบู KX ปาก28 มิล
ครับ
นะครับเครื่องก็เป็น129 cc
ครับ
ครับ โช้คหลัง
ของ
มาดูโช้คหลังกันนะครับโช้ค
โอลินครับ
โอลินนะตัวที่มีกระปุกตัวนี้อยู่กี่หมื่นครับ
20,000 กว่าครับตัวนี้
โอ้โช้คหลังก็อยู่
20,000 กว่า
20,000 กว่านะครับ เกียร์โยงสั่งตัด
ครับ
หนามากครับ
ช่างเอกการดิดครับ
เกียร์โยงของพี่เอกการดิตนะครับราคา อยู่ที่
3,000 กว่า
ครับเฉพาะเกียร์โยงก็ 3,000 กว่านะครับ
ครับ
ล้อหลังก็เป็นของ RS นะครับผม
ครับ ก้านเจียง
นี่เป็นก้านเฉียง ครับผมยางก็เป็นเบอร์ 110/70 นะครับ IRC นะครับสเตอร์ก็ RS นะครับ ทั้งชุด มาดูฝั่งนี้กันครับผม ชุดปั๊มหลัง
RS ครับ
ชุดนี้ก็เป็น RS ทั้งชุดนะครับคันนี้ก็เกือบครึ่งคันของ RS
ครึ่งการ
มาลงใส่ใน
RS เลย ใช่ใช่ครับ
129 ครับ
<laughs>
โอ้โหสุดครับ เกียร์โยงก็ของพี่เอกการดิตนะครับสั่งตัดพิเศษ
ครับ
ปั๊ม
ปั๊มนี้ตัวนี้ของอะไรแล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว
กระทุ้ง ปั๊มกระทุ้งแต่ก็สวยงามครับการไล่น็อต เครื่องยนต์นะ มาดูปั๊มหน้าชุดหน้าครับ ชุดหน้านี่ก็ปั๊มแบมโบ้4 pot นะครับตัวนี้กี่หมื่นนะพี่ดำ
ไอ้ตัวนี้มันไม่ถึงหมื่นนะ
ไม่ถึงหมื่นนะครับ
ราคา ซื้อมา
ครับ
มือสอง
สภาพโดยรวมครับแน่นๆนะคันนี้
ไอ้ตัวนี้ก็
ปั๊มบนเป็นของแบมโบ้
โอ้
ครับ อะไรครบๆนะคันนี้
จานหน้า RS
จานหน้าเป็นของ RS นะครับ ไปดูจานใกล้ๆกันนะฮะ จาน RS ครับไล่กระบอกโทกึ่ง ได้สวยงามมากครับ ชุดน็อตก็เป็นน็อต มิเนียม
มิเนียม
ทั้งคัน นะฮะ หมายเลข81คันนี้ผ่านการแข่งขันก็ล่าสุดได้แชมป์
ไอ้129ดาวรุ่งที่เกาะสมุยครับ
ครับ
ที่หนึ่ง
ที่1 129ดาวรุ่งนะครับ นักขับชื่อเจ้ามิน ที่ตรังครับ กล่องไฟก็ เป็นกล่องแต่ง สภาพโดยรวมสวยงามมากครับผมคันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนวิ่งให้ดูครับ ว่าเป็นยังไง สวยงาม ถังน้ำมันก็มีเนียมนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูใต้เบาะกันครับ แมว ครับผมข้างใน เก็บสภาพได้สวยงามก็เป็นถังมีเนียม ไล่น้ำหนักเบา ตอนนี้คือตัวจับเซ็นเซอร์ เวลา ครับผม โอ้ครับโดยรวมประมาณนี้นะครับ ลองไปคิดดูผมคิดคร่าวๆก็มีเกือบ300,000นะฮะคันนี้ ขอบคุณมากครับพี่ดำ
ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ